พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีอัญเชิญปลียอดทองคำท่อนที่สามขึ้นประดิษฐานบนองค์พระธาตุพนม คอหวยแห่ซื้อเลขน้ำหนักปลียอดทองคำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วัดพระธาตุพนม วรวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จัดทำพิธีอัญเชิญปลียอดทองคำท่อนที่สาม ท่อนสุดท้าย น้ำหนัก สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ขึ้นประดิษฐานบนองค์พระธาตุพนม ด้วยพลังศรัทธาพุทธศาสนิกชน ต่างหลั่งไหล ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อย่างเนืองแน่น ครับนี่แอดก็นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับปลียอดทองคำมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งได้นะครับนำประดิษฐานขึ้นที่นะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งนะครับพิธีนี้ก็มีประชาชนนะครับไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ